พูดถึงกรุงปารีสของฝรั่งเศสนะคะทุกคนก็รู้กันดีใช่ไหมคะว่าเป็นเมืองแห่งแฟชั่นนะคะการที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปเยือนในครั้งนี้ก็ต้องการผลักดันอุตสาหกรรมแฟชั่นนั่นเองค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก็มีการไปพูดคุยกับทางผู้บริหารของห้างดังห้างเก่าแก่ของปารีสนะคะนั่นคือห้างแพรงตองรวมไปถึงเดี๋ยวจะมีนัดไปคุยกับผู้บริหารระดับสูงของบริษัทยักษ์ใหญ่ข้ามชาตินะคะของสหภาพยุโรปที่ดูแลเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสินค้าแบรนด์เนมต่างๆนะคะคือ LVMH Group นั่นเองทั้งหมดนี้นะคะไทยเราจะได้ประโยชน์ได้โอกาสอะไรบ้างมาเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะมาพูดถึงห้างดังห้างเก่าแก่ของฝรั่งเศสห้างนี้กันก่อนเลยคุณผู้ชมอ่านว่าอะไรคะนี่แพรงตองนะคะเป็นห้างเก่าแก่แล้วก็ที่นี่ก็จะขายหลายอย่างคุณผู้ชมคะนี่คือสภาพคือภาพตึกจริงๆนะคะที่อยู่ข้างหลังลิซ่าใครไปเที่ยวปารีสก็ต้องไปที่นี่กันนะคะเพราะเขารวมแฟชั่นอาหารนวัตกรรมเรื่องราวของประวัติศาสตร์ไว้ด้วยถือว่าเป็นหนึ่งในห้างที่เก่าแก่ที่สุดของฝรั่งเศสอายุมากกว่า159 ปีเลยนะคะปัจจุบันนะคะแพรงตองเนี่ยมีถึง20 สาขาด้วยกันสาขาในต่างประเทศก็มีเหมือนกันที่โดฮากาตาร์นะคะยอดขายเมื่อปี 2561 อยู่ที่ 1.7 พันล้านยูโรนะคะหรือราว 60,000 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะทีนี้มันมีข่าวดีที่เป็นโอกาสสำหรับประเทศไทยนะคะก็คือในปี 2567 เนี่ยเขามีเตรียมที่จะเปิดสาขาใหม่และที่นิวยอร์กซิตี้ที่สหรัฐแต่ว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าค่ะปี 2573 เขาตั้งเป้าที่จะมีร้านใหม่สาขาใหม่ 5-10 แห่งเลยนะคะนอกฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นประเทศไทยของเราก็ถือโอกาสนี้เสนอตัวนะคะอาจจะเป็นประเทศที่เขาสนใจมาตั้งสาขาใหม่ก็เป็นได้แล้วก็ไม่ได้ขายได้แค่สินค้าแฟชั่นนะคะเพราะห้างนี้เขายังขายสินค้าอื่นด้วยก็เป็นโอกาสของสินค้าประเภทอื่นของไทยอย่างเช่นอาหารนั่นเองค่ะมาดูอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะคะซึ่งถือว่าเป็นโอกาสอันดีสำหรับประเทศไทยมากๆที่ได้มีโอกาสเข้าพบนะคะก็คือผู้บริหารของทาง LVMH Group นั่นเองนะคะนี่มีภาพผู้ชมดูด้วยข้างหลังลิซ่าเนี่ยขออนุญาตไม่บังนะคะพี่ตะก้องพี่สกลหันมานิดนึงค่ะนี่ ตึกสวยๆตรงนี้นะคะนี่เขาบอกว่าเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดของ Dior เลยอยู่ที่ปารีสฝรั่งเศสนะคะเขาเรียกว่า Dior Avenue Montaigne อ่ะเมื่อกี้แพรงตองอันนี้มองแต่ง <laughs> มีความท้าทายในการจำเล็กน้อยหน้าตาเป็นยังไงผู้บริหารค่ะนี่เป็นนักธุรกิจชาวฝรั่งเศสนะคะเป็นประธานแล้วก็ประธานบริหารของ LVMH นะคะชื่อว่าเบร์นาร์ดชองเอเตียนอาร์โนนะคะเป็นอดีตบุคคลที่รวยที่สุดในโลกด้วยเขามีการจัดอันดับไว้แล้วนะคะในปี 2563 บริษัทนี้นะคะ LVMH Group เนี่ยเขาขายอะไร มีแบรนด์อะไรอยู่ในใต้บริษัทนี้บ้างก็มีทั้งหลุยส์วิตตองนะคะ Tiffany & Co Dior ผลิตภัณฑ์ก็หลากหลายมากค่ะ คุณผู้ชมมีทั้งเสื้อผ้า เครื่องสำอาง เครื่องประดับ อัญมณี น้ำหอม นาฬิกา ไวน์ แล้วก็สุราด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้คุณผู้ชมฟังดูมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ที่จะไปเจอบุคคลสำคัญระดับโลกที่เป็นผู้นำบริษัทใหญ่ ๆ แบบนี้ เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสนะคะ ที่ประเทศไทยของเราจะได้ผลักดันอุตสาหกรรมด้านแฟชั่น แล้วก็ไม่แน่นะคะ เราอาจจะได้มีสาขาใหม่นะคะของทาง LVMH Group เนี่ยมาเปิดในประเทศไทยในอนาคตก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะคะคุณผู้ชม ภาพรวมในการไปเยือนฝรั่งเศสในครั้งนี้ของนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็เพื่อเป็นการตอกย้ำค่ะ ความพร้อมของประเทศไทยที่จะเปิดรับโอกาสในการลงทุนด้านต่างๆ จากต่างประเทศนั่นเองค่ะคุณนิว
ครับผม Merci beaucoup นะครับขอบคุณพี่ลิซ่ามากเลยครับผม
ค่ะ